ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่รัฐบาลสั่งปิดห้ามนู่นห้ามนี่เนี่ยนะครับนะ เรื่องของโควิดเนี่ยนะครับผมก็ไปต่างจังหวัดทุกสัปดาห์เลยครับ นะไป work from home เหมือนกันนะไปต่างจังหวัดเนี่ยครับหรือว่าไปสำรวจวิจัยต่างๆนะผมจำได้ผมไปหลายจังหวัดเหลือเกินอาจจะเรียงลำดับไม่ได้เนี่ยครับนะแล้วก็ไปสำรวจเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โรงแรมอะไรต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็น นักวิจัยเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน นะผมจำได้ว่า ครั้งแรกเนี่ยก็ไปอยุธยาเนี่ยครับไปสำรวจที่ดินที่นั่นและพอดีมันค่ำแล้วก็เลยกลายไปกับศรีภรรยานะครับดีในเสาร์อาทิตย์ก็ไปมักจะไปกับศรีภรรยา ก็เลยนอนโรงแรมที่นั่น นะครับมีสระว่ายน้ำอย่างดีทุกอย่างก็สบาย นะครับอยู่ริมแม่น้ำ ที่อยุธยาโอ้โหนี่บรรยากาศดีมาก ท่านเชื่อไหมครับโรงแรมนั้นเนี่ยมีคนพักเกือบเต็มขณะที่โรงแรมอื่นนี่ไม่ค่อยมีคนพักนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าขณะที่ สถานการณ์แบบนี้นะก็ยังมีโรงแรมที่ประกอบกิจการได้ดีเหมือนกันแต่บางโรงแรม อาจจะไม่ดีหรือส่วนมากจะไม่ดีนะครับ ผมเคยไปที่เขาแผงม้านะครับจองโรงแรมไว้แห่งหนึ่งสัปดาห์ถัดไปนะครับ นะ ปรากฏว่าโรงแรมแห่งนั้นนี่ไปถึง ยังไม่จ่ายเงินเขาโชคดีนะครับ นะถ้าผมนอนที่นั่นเนี่ยผมกับศรีภรรยานอนที่นั่นเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ห้องเดียวที่นอนโอ้โหน่ากลัวไหม <laughs> ก็เลยไม่นอนนะครับทั้งที่ดูจากรูปแล้วสวยมากเลยเหมือนสวงสวรรค์ นะก็เลยไปที่เขาแผงม้าไปตะเวนดูหลายโรงแรมหลายรีสอร์ท นะสวยๆเหมือนกันแต่มีอยู่ผมอยู่เจ้าเดียวนะมีอยู่เจ้าหนึ่งนี่สวยมากๆนะผมก็เสียวเหมือนกันนะครับนอนอยู่เจ้าเดียวนะกับคนงานเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับนะจำนวนหนึ่งนะก็เลยไปโรงแรมบังเอิญไปเจอโรงแรมหนึ่งนะครับโรงแรมแห่งนี้นี่เอ่อ อะไรลมๆทุกอย่างนี่นะครับเนี่ยเสียดายจำชื่อท่านไม่ได้นะครับนะ เต็มครับว่าเป็นโรงแรมเดียวที่เต็มนะโรงแรมอื่นนี่ไม่แทบไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ นะเต็มนะผมไปถึงเนี่ยก็พอดีห้องสุดท้าย นะครับเนี่ยตอนนี้ผมไปสำรวจเรื่องเกี่ยวกับ เขาใหญ่นะครับรีสอร์ทอะไรต่างๆที่เขาใหญ่ทั้งหลายเนี่ยครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ไปเห็นมา แล้วก็ยังเคยไปถึงอุทัยธานีนะครับในช่วงนั้นเนี่ยนะครับผมไปทั้งหมดแปดจังหวัด นะไปที่อุทัยธานีอุทัยธานีนี่ไปเจอวิวหลักล้านเนี่ยนะครับถ่ายรูปมาปกติคนเยอะๆมีผมอยู่แค่สองคนกับศรีภรรยานั่นเอง นะผมไปสำรวจเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ครับต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับเป็นต้นผึ้งยักษ์ นะครับนะอยู่ที่ อุทัยธานี นะแล้วก็ไปนอนพักที่โรงแรมโรงแรมก็แสนถูกครับ ห้าหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะแต่ก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีนะอย่างน้อยก็ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไปเข็มนึงแล้วนะครับตอนนี้ครบสองเข็มแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่ไปเนี่ยแต่ว่าเข็มเดียวนี่เขาก็โอเคแต่ถ้าซิโนแวคเข็มเดียวไม่ได้นะครับนะนี่ก็เป็นอย่างนั้นนะ เสร็จจากนั้นเนี่ยผมก็ไปที่ กาญจนบุรีไปมาเหมือนกัน นะมีโรงแรมแห่งหนึ่งชื่อ เอ็กซ์ ทู โอ้ที่เขาแผงม้าเนี่ยนะครับชื่อเวลาเวียนครับโรงแรมชื่อเวลาเวียนเนี่ย ทำได้ดีมากนะครับส่วนที่เขาแผงม้าเนี่ยส่วนที่กาญจนบุรีเนี่ยไปดูต้นไม้เหมือนกันนะเป็นต้นจามจุรียักษ์เนี่ยครับนะแผ่กิ่งก้านสาขาครอบคลุมพื้นที่ประมาณไร่ครึ่งสองไร่นะครับ ต้นไม้ต้นนั้นจะมีราคาเท่าไหร่นะผมไปศึกษาเรื่องพวกนี้เนี่ยครับนะไปนอนโรงแรมชื่อ เอ็กซ์ ทู เมื่อก่อนชื่อ เอ็กซ์ ทู ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Cross เนี่ยครับ เต็มเหมือนกันเหลือห้องสุดท้ายจริงๆเต็มแล้วนะห้องนั้นเนี่ยเพิ่งทาสีไม่นานยังมีกลิ่นนิดหน่อย ครั้งแรกเขาไม่ให้ใช้นะแต่เห็นว่าอยากจะได้ก็เลยกลิ่นเล็กน้อยก็เลยโอเคยอมนะครับนะก็สวยงามมากเนี่ยถ้าโรงแรมที่บริหารจัดการดีนะมีคนเข้าพักเยอะแต่ถ้าบริหารจัดการไม่ดี ในภาวะยิ่งในภาวะอย่างนี้เนี่ยนะครับแย่หมดเลยครับเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ไปพบมาเนี่ยไม่ work มี work อยู่ไม่กี่แห่งบางแห่งปิดไปเลยครับ นะ ผมยังไปถึงที่สระแก้วอีกจังหวัดหนึ่ง นะที่สระแก้วนี่ก็น่าสนใจนะครับนะที่สระแก้วนี่ไปดู ตลาดโรงเกลือนะครับไปดูเรื่องการค้าขายชายแดนไปศึกษาเรื่องพวกนี้เนี่ยครับท่านเชื่อไหมที่ฝั่งนู้นเนี่ยนะครับฝั่งพม่าฝั่งเขมรเนี่ยนะครับปรากฏว่าตึกรามบ้านช่องใหญ่โตนั่นเลยของเรานี่กระจอกมากเลยนั่นก็เอาเงินการพนันของเราไปสร้างทั้งนั้นนะเนี่ยแต่เรามีไม่ได้ นะเรามีบ่อนการพนันไม่ได้มีคาสิโนไม่ได้ดังนั้นความเจริญไปอยู่ที่นู่นหมด นี่เป็นเรื่องที่บางคนเนี่ยอาจจะมีพวกปีศาจคาดคาบคัมภีร์นะครับปีศาจคาบคัมภีร์ก็คือแอบบอกว่าตัวเองเป็นคนดีไม่ให้มีบ่อนในเมืองไทยจริงๆเพื่อให้มีเบียร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับจะไปหากินอยู่ฝั่งนู้นเป็นต้น นะน่าเสียดายมากเหมือนกันนะครับผมก็ไปดูหลายต่อหลายสิ่งเนี่ยครับที่สระแก้ว นะถือว่าเป็นทริปที่น่าสนใจเหมือนกันขับไปเองเลยครับนะครับสระแก้วเนี่ยขับไปเอง เอาก่อนหน้าไปสระแก้วเนี่ยไประยองครับเพราะว่าผมศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ ต้นไม้นะครับโดยเฉพาะต้นทุเรียนไปประเมินเรื่องเกี่ยวกับต้นทุเรียนนะครับครั้งแรกว่าจะไปนอนโรงแรมชื่อระยองรีสอร์ทนะครับของท่าน รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีนะครับสาธิต โพธิวิหกนะครับ นะแต่ว่าไปถึงนั่นเย็นแล้วครับ นะใกล้มืดแล้วนะค่าพักนี่ก็ประมาณสัก สามพัน กว่าบาทเนี่ยนะครับนะแทบจะไม่ได้ลดเลยเนี่ยครับแต่ว่าพอดีเห็นว่ามัน มืดค่ำแล้วคงจะได้ไปดูแลอะไรต่างๆดูเที่ยวเล่นอะไรไม่ได้เต็มที่รุ่งขึ้นก็จะไปสำรวจอะไรต่างๆต่อ ก็ไปนอนโรงแรมในเมืองปรากฏว่าปิดกันเกือบหมด แต่มีแห่งหนึ่งเปิดนะครับนะปรากฏว่า ค่าที่พักนี่หกร้อยบาทครับโอ้แต่ยังดีนะครับห้องใหญ่เริ่มทึ่ม นะใหม่นะครับนี่ก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งเบลก็มีคนนอนอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด ห้องจากทั้งหมดประมาณสักยี่สิบนะแต่ก็ถือว่ายังพอได้นะนี่ก็คือที่ระยองนะครับอุตส่าห์ไปนอนมา ยังมีอีกครับนะไปนอนที่ถึงที่พัทยามาแล้วเหมือนกันนะที่ เซ็นทาร่านะครับนะที่พัทยาวงอมาตย์แถวนั้นเนี่ยนะครับเป็นโรงแรมอย่างดีมีรีสอร์ทเหมือนกับเป็นโรงแรมรีสอร์ทอย่างดีเลยเนี่ยครับน่าไปพักมาก นะมีสระว่ายน้ำหมุนเวียนไปเรื่อยอะไรต่างๆเนี่ยครับนะนอนสบายวิวก็หลักล้านเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งพอดีผมไปสำรวจรู้เรื่องอาคารที่บังวิวกันและกันเนี่ยครับก็เลยไปนอนที่นั่นทุกครั้งที่ไปนี่ก็ไปกับศรีภรรยาในช่วงโควิดนะครับที่ว่าห้ามอะไรทั้งหลายเนี่ยครับผมก็ตะลุยไปนะด่านเลยครับไม่มีนะมีก็ไม่มีคนตรวจนะครับนะเพราะว่าอาจจะตรวจเขากลางคืนเป็นหลัก นะแต่ว่าอันนี้ในคำขู่อาจจะบอกมีด่านเยอะแยะอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่จริงๆช่วงนั้นก็ไม่มีเกิดขึ้นนะครับ อีกทริปหนึ่งอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยที่บอกว่าไปทั้งหมดแปดสัปดาห์เนี่ยครับอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมไปที่ชะอำ ไปนอนโรงแรมโนโวเทลชะอำอย่างดีเหมือนกันนะราคาก็แสนถูกนะครับประมาณสัก สองพัน มั้ง สองพัน เศษๆสระว่ายน้ำใหญ่โตวิวสวยงามนะ นะอันนั้นผมก็ไปสำรวจเรื่องราคาอสังหาริมทรัพย์ตามริมทะเลเนี่ยครับก็เลยไปนอนที่นั่น นะแล้วก็สำรวจเลียบชายหาดมาจนถึงหาดปึกเตียนนะครับอะไรต่างๆหลายๆที่นะอันนี้ก็ คนพักน้อยมากเลยนะมีทั้งหมดสองร้อยห้องนะจะมีคนพักช่วงนั้นเนี่ยครับสักเดือนกว่าสองเดือนไปแล้วเนี่ยครับแค่ประมาณสัก ยี่สิบกว่าสามสิบห้องเท่านั้นเองนะครับแต่เขาก็พยายามที่จะทำนะครับเพื่อมีโปรโมชั่นเพื่อว่าให้คนไปพักนะนี่ก็เป็นการปรับตัวของโรงแรมต่างๆหลายโรงแรมก็ปรับตัวดีนะครับเช่นว่าทำเป็น hospital นะเป็น hospital นะให้คนเขา เป็นแบบพื้นที่แบบสีเขียวเนี่ยครับนะแล้วก็ไปพักถ้าเป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดงนี่อยู่นี่ไม่ได้นะครับต้องไปอยู่โรงพยาบาลนะอันนี้ก็เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ถ้าโรงแรมไหนทำอย่างนั้นไม่ได้นะไม่สามารถที่จะไปทำเป็น hospital ได้ก็แย่เลยครับกิจการก็อาจจะแย่ซึ่งจะเกิดว่าไปกู้หนี้ยืมสินมาอันนี้ยิ่งลำบากใหญ่ นะนี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าชี้ให้เห็นเนี่ยครับตลอดแปดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตอนที่ก็ห้ามเนี่ยครับผมก็ลุยเลยครับนะเพราะว่าจำเป็นต้องไปทำงานด้วยนะครับแล้วก็เป็นการไปเที่ยวด้วยแล้วก็ป้องกันอย่างดีไม่ได้ไปเชื้อไปเผยแพร่ให้ใครแน่นอนนะครับนะและขณะเดียวกันถ้าเราพักผ่อนเต็มที่ทุกอย่างก็ดีนะครับนะบางครั้งก็อาจจะนอนโรงแรมที่แพงๆหน่อยจะได้พักผ่อนนะบางครั้งก็นอนโรงแรมถูกๆนะอย่างเช่นที่สระแก้วเนี่ยโรงแรมที่ไปนอนเนี่ยชื่อ Hop Inn นะ ค่าที่พักนี่คือละหกร้อยบาทมีกาแฟสดให้รับประทานด้วยให้ดื่มได้ด้วยนะครับถือว่าถูกมากนะแต่ที่นั่นเขาบอกว่าทุกโรงแรมของ Hop Inn นี่ราคานี้ทั้งนั้นนะมีอยู่ทั้งหมดตั้งหลายสิบโรงแรมนะหลายสิบจังหวัดเลยนะครับนะถือว่าเป็นกิจการโรงแรมที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับนี่คือสิ่งที่ ไปดูมาก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับก็สวนกระแสนะช่วงที่เขาห้ามนี่ผมก็ออกไปต่างจังหวัดเพื่อไปศึกษาวิจัยอะไรต่างๆนะช่วงที่เขาไปต่างจังหวัดกันในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับผมก็หลบอยู่ในกรุงเทพนะมานอนโรงแรม ห้าดาวอะไรต่างๆในกรุงเทพเพราะว่าจะได้เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งเหมือนกับเป็นรีสอร์ทในเมืองไม่ต้องขับรถไปนอกเมืองเป็นต้นครับนะบางทีก็เลยต้องคิดต่างมุมกันเลยบ้าง